แล้ววันนี้มาอีกแล้วค่ะนำเสนอเมนูที่อยากทำและก็อยากทานมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือหมูสามชั้นนะคะ ผัดกะปิสะตอค่ะ นี่ค่ะวัตถุดิบแล้วก็จะมีกะปินะคะสะตอ ใบมะกรูดนะคะพริกขี้หนูกระเทียมแล้วก็มะนาวนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสไลด์เนื้อหมูสามชั้นให้เป็นบางๆค่ะ เพราะว่าถ้าใส่เป็นก้อนแบบนี้นะคะ น่าจะไม่อร่อยนะคะ ต้องสไลด์บางนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ ชิ้นบางประมาณนี้นะคะ ก็นำไปผัดอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะก็ปอกสตอกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาตำเครื่องกันนะคะ ก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ จากนั้นก็คือตำนะคะ ให้ละเอียดประมาณหนึ่งนะคะ เราจะไม่ต้องตำให้แหลกมากนะคะ เพื่อที่เครื่องเขาจะได้หอมค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลปึกหรือน้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ เพื่อตัดหวานนิดนึง หรือถ้าใครไม่มีนะคะ จะไปใส่น้ำตาลตอนที่เราปรุงหรือว่าผัดบนกระทะก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เคยหรือว่ากะปินะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปประมาณเท่านี้นะคะ 1 ช้อนครึ่ง แล้วก็ตำโขลกลงไปนะคะ ให้เข้ากัน เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปผัดแล้วค่ะ มาค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เปิดเตาได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ เล็กน้อยนะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเครื่องใส่ลงไปนะคะ ให้กระทะได้ร้อนก่อนนะคะ นี่ค่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องที่เราตำลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ผัดให้หอมนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่หมูสามชั้นที่เราหั่นไว้ค่ะ นี่ค่ะ ผัดนะคะให้หมูนะคะ เขาเริ่มสุกนะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะเติมสตอลงไปค่ะ จากนี้นะคะการทำครัวก็คือเน้นไปที่ zero waste นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าอยากเราให้มีน้ำขลุกขลิกนิดหน่อยนะคะ เราก็นำน้ำเติมในครกที่เราผัดน้ำพริกเมื่อสักครู่นะคะ ลงไปแล้วก็ผัดนะคะ นี่ค่ะ หอมกรุ่นเลยนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ร้อนแล้ว แล้วหมูก็จะสุกทั่วแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำใบมะกรูดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ฉีกใส่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครนะคะชอบหวานเพิ่มนิดหน่อย คือตัดเลี่ยนตัดหวานนะคะ ก็สามารถที่จะใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่ากะปิแต่ละยี่ห้อเนาะ กะปิแต่ละที่ก็คือจะมีความเค็มไม่เท่ากันนะคะ ตรงนี้นะคะ coacho ก็จะใส่น้ำตาลตัดลงไปอีกนิดนึงนะคะ แค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเราตำใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วก็จะมีความหวานอยู่นะคะ น่าทานมากค่ะ และในขั้นตอนนี้เพื่อที่จะเพิ่มความอร่อยนะคะ ก็จะบีบมะนาวไปซีกเล็กนะคะ 1 ซีกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คนนะคะ แล้วก็รอให้เขาแบบระอุความร้อนละเอียดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยปิดเตาจัดใส่จานกันค่ะ มาค่ะ ว้าว เรียบร้อยน่าทานมากเลยค่ะ